ซื้อสลักออมทรัพย์ชุดหน้าคาราช6 0สนบาทนะครับการันตีผลตอบแทนรวม3,960บาทนะครับถูกรางวัลอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาคิดชมกันนะครับตัวสลักนี้นะซื้อ1,000บาทลุ้น2ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวไปดูกันฝาก like, กดไลค์กดซับสไคร้คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ โดยรายละเอียดของสลักอมทรั์ทออสชุดหน้าคราชนะครับมูลค่าต่อหน่วยหน่วยละ1 0 0 0บาทฝากครบ3ปีอัตราดอกเบี้ย1%ต่อปีเมื่อฝากครบกำหนดนั่นหมายความว่าตารางอัตราดอกเบี้ยหากฝากครบ6เดือนแต่ไม่ถึง3เดือนนะครับไทยถอนคืนคืนได้รับเงินต้น1,000บาทต่อหน่วยนะครับไม่ได้รับอัตราดอกเบีย้ยใดๆงสิ้นแต่เมื่อฝากครบ3ปีนะครับจะได้รับนะครับเงิน จะได้รับดอกเบีย้ย1%โดยเวลาถ่ยถอนจะได้พร้อมดอกเบีย้ยก็คือหน่วยละ1 3 0บาทนะครับต่อนหน่วยจากเดิมเราซื้อเนี่ยขั้นต้นเนี่ยเราซื้อหน่วยละพันใช่ไหมแต่พอฝากครบ3ปีเราถอนออกมาเนี่ยได้หน่วยละพัน30บาทต่อนหน่วยนั่นเองนะครับเรือเวลาการจ่ายดอกเบีย้ยกรณีฝากครบ3ปีธนาคารจะโอนเงินต้นพร้อมดอกเบีย้ยเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์คู่โอนที่สลากครบ อายุนั่นเองถ้าฝากไม่ครบ3ปีธนาคารจะจ่ายเงินต้นนะครับคืนตามเงื่อนไขข้อ5นั่นเองนะครับโดยธนาคารจะทาการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์คู่โอนในวันที่ถ่ายถอนสลากนะครับสำหรับบุคคลธรรมดาได้รับการยกเว้นเงินได้จากดอกเบี้ยและภาษีเงินได้จากเงินรางวัลสลากออมทรัพย์ส่วนนิติบุคคลต้องชําระภาษีเงินได้ตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรตามที่กฎหมายกําหนดไว้เงินรางวัลน,นะครับรางวัลใหญ่ รางวัลที่1รางวัลละ2ล้านบาทจํานวน1รางวัลต่อหมวดนะครับรางวัลที่2รางวัลละ50,000บาทจํานวน4รางวัลต่อหมวดรางวัลที่3รางวัลละ5,000บาทจํานวน40รางวัลต่อหมวดนะครับรางวัลเลขท้ายได้แก่รางวัลเลขท้าย3ตัวรางวัลละ100บาทหมุน1ครั้งรางวัลเลขท้าย2ตัวรางวัลละ30บาทหมุน1ครั้งรางวัลเลขท้าย2ตัวของรางวัลที่1รางวัลละ30บาทนะครับ เลขสลากถูกกำหนดตามลำดับโดยระบบคอมพิวเตอร์ของธนาคารลูกค้าไม่สามารถเลือกเลขสลากในการฝากได้ออกรางวัลทุกเดือนมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลรวม36ครั้งด้วยกันนะครับดําเนินการออกรางวัลท,ทุกวันที่16ของทุกเดือนขอกรณีมีการเปลี่ยนแปลงธนาคารจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้านั่นเองนะครับการออกรางวัลสลากออมทรัพย์ทออสอชุดนักข่าจะใช้เลขรางวัลเดียวกับสลากออมทรัพย์ทออสอชุด ขานเพิ่มพูนทั้งนี้หากการออกรางวัลสลากออมทรัพย์ทออสชุดขานเพิ่มพูนสิ้นสุดลงให้ใช้การออกรางวัลของสลากออมทรัพย์ทออสชุดนักข่าต่อไปจนกว่าจะสิ้นสุดโครงการ <S <S เงื่อนไขหลักการฝากสลากก็คือบุคคลธรรมดาที่มีอยตั้งแต่เจปีขึ้นไปยกเว้นบัญชีชื่อร่วมคณะบุคคลห้างหุ้นส่วนสถาบ,บันที่ไม่สวงหาผลกําไรนิติบุคคลหอจอกอบจอก,อบจอกอนะครับบมจสถาบันทางการเงินบริษัทประกัน ภัยประกันชีวิตนะครับกองทุนรวมกองทุนต่างๆกองทุนสำรองเลี้ยงชีพกองบอกขอกองทุนส่วนบุคคลส่วนราชการและวิสาหกิจและบุคคลที่มีถิ่นฐานอยู่นอกประเทศนะครับมีบัญชีออมทรัพย์นะครับคู่โอนเพื่อใช้สำหรับรับคืนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยและรางวัลน,นะครับนะอ่ะประมาณนี้ระก,กันนะครับเพื่อไม่การเสียเวลาเราไปทำการคำนวณกันเลยดีกว่าครับซื้อสลากออมทรัพย์ชุดนักราชซื้อ00 0 0 0บาท จะได้รับ600หน่วยนะครับซึ่ง600หน่วยนั้นจะถูกนะครับ2รางวัลด้วยกันนะครับ ก็คือรางวัลเลขท้าย2ตัวนะครับเลขละ30บาทจํานวน6หมายเลข30มคูณหก็ร้อบาทต่อง,งวด180บาทตลอด36งวดก็6480บาทนั่นเองแล้วก็ถูก2ตัวท้ายรางวัลที่1เลขละ30บาทจํานวน6หมายเลข30มคูณหก็ร้อยแปดร้อยแคูณสาก็หกพับบาทเช่นเดียวกันนะครับเนี่ยมันจะถูกมันจะถูกคู่กันนะครับแต่มันก็มีบางงวดที่โอกาส จะถูกมากกว่านี้นะครับบางงวดเล็กท้าย2ตัวถูกมากกว่านี้อะไรเงี้ยล้วแต่แล้วแต่ไปโดนคครกําหนดจะขายได้นะครับหน่วยละ1น3่บาทคูณ600หน่วยเท่ากับ6 1 8 8 0 0 0บาทนะครับได้ดอกเบี้ยมา1 8 0 0 0 0บาทถูรางวัลทุกงวดงวดละ360บาทคูณ36ก็เท่ากับ12,960บบาทนั่นเองนะครับ ดอกเบีย้ยบวกเงินรางวัลน,นะครับ18,000บวก12,960าบาทเป็น3960บาทนี่คือดอกเบีย้ยบวกเงินรางวัลน,นะครับแต่ถ้าเกิดรวมนะครับเงินต้นด้วยก็เป็น63960สาน้บบาทนั่นเองก่อนจากการนะครับใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการซื้อสลากออมทรัพย์ชุดหน้าคาราชของธนาคารทออสก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ตัวสลักอมรั์เนี่ยนะครับของแต่ละสถาบันทางการเงินข้อดีก็คือเงินต้นไม่หายนะครับแถมได้ลุ้นรางวัลรางวัลเล็กรางวัลใหญ่ก็แล้วแต่นะครับของโปรโมชั่นของตัวสลักชุดนั้นๆใครสนใจนะครับสามารถไปที่ตัวธนาคารแต่ละแห่งนะครับหรือสามารถซื้อผ่านแอปพลิเคชันก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก่อนจากกันนะครับขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านกันก่อนนะครับ โมบายแบงกิ้งใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ 1. ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเช่นแอป apple store นะครับ google play store นะครับและมันอัปเดตระบบบติการและแอปโมบายแบงกิ้งให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับแล้วก็2ไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาดหรือไม่ว่าจะเป็นเจลเ b r e นะครับ r o ต่างๆนะครับแล้วก็3ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอยาปล่อยค้างเอาไว้นะครับ 3. นะครับไม่คลิกลิงก์จาก SMS ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมาเพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับส่งมาหลอกล่อแล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคารอย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ 4. นะครับเอ่อหานะครับทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสำคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับ ให้ช่วยทํารายการให้เพราะนั้นต้องระมัดระวังถ้าต้องการจะให้ใครทํารายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับคนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ 6. นะครับไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทําธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาดเพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ เนะครับตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับและเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะเช่นทุกๆ3เดือนนะครับและใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้โมบายแบงกิ้งได้ถูกต้องและปลอดภัยต้องให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุด้วยนะบัญชีมาซิมมาเปิดขายให้เช่าให้ยืมโฆษณาโทษหนักมากเพราะนั้นระมัดระวังเลยนะครับใครที่ไปให้คนอื่นเช่านะครับหรือให้คนอื่นยืม บัญชีออมทรัพย์ในการรับโอนเงินนะเขาอาจจะเอาไปทําไม่ดีไม่ร้ายแล้วก็ไปทําไม่ดีนะทำให้มีปัญหาในภายหลังเพราะนั้นระมัดนระวังนะโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ3 0 0แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเป็นธุรัชจัดหาโฆษณานะครับเพื่อให้มีการซื้อการขายให้เช่าให้ยืมนะครับจำคุก2-5ปีหรือปรับ2 0 0แสนถึง5 0 0แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับระมัดระวังกันด้วยนะครับ